รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการรักนะ..อาเซียน
ท่านผู้ชมคะการรวมกลุ่มของประเทศในภูมิภาคเดียวกันโดยเฉพาะอาเซียนกำลังถูกจับตาอย่างยิ่งในประชาคมโลกนะคะเพราะว่าประกอบไปด้วยประชากรรวมราว600ล้านคนกลายเป็นตลาดการค้าการลงทุนที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่ง
ปัจจัยด้านโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เป็นปัจจัยที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็น เพื่อสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ
ปัจจุบันประเทศไทยเรามีนโยบายก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง การเข้ามาของระบบรางจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเมือง วิถีชีวิตพฤติกรรมของผู้คนโดยรอบอย่างไร โมเดลทางธุรกิจจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน
เดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามชมด้วยกันครับ
ระบบขนส่งทางรถไฟความเร็วสูงเป็นส่วนหนึ่งของระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งที่หลายประเทศได้มีการพัฒนามาก่อนหน้านี้ สำหรับประเทศไทยถือเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งในภูมิภาคอาเซียนเนื่องจากมีข้อได้เปรียบในเรื่องทำเลที่ตั้งที่สามารถเชื่อมต่อกับหลายประเทศในภูมิภาคทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ ประเทศไทยยังมีศักยภาพในการผลิตสินค้าและบริการตลอดจนมีศิลปะวัฒนธรรมและมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายเอื้อต่อการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน การคมนาคมขนส่งได้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการแข่งขันของประเทศในระดับภูมิภาค ต้นทุนโลจิสติกส์ถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของภาคธุรกิจการค้าอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวของประเทศ รัฐบาลจึงมีโครงการพัฒนารถไฟความเร็วสูงนำร่องจำนวน 4 เส้นทางแรก ซึ่งนั่นย่อมจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายในประเทศไทยตลอดจนการเชื่อมต่อสู่ประเทศในภูมิภาคอาเซียน และวันนี้เราสองคนก็จะพาท่านผู้ชมไปร่วมรับฟังการเสวนาเรื่องการจัดการธุรกิจต่อเนื่องจากระบบรางกันนะคะซึ่งจัดโดยวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
การขนส่งระบบรางเป็นการขนส่งผู้โดยสารหรือสินค้าด้วยยานพาหนะที่วิ่งไปตามราง การขนส่งระบบรางเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่โลจิสติกส์ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับการค้าระหว่างประเทศ และการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในหลาย ๆ ประเทศ
ซึ่งในงานนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เข้าร่วมเสวนาคือคุณธิติมาฉายแสงเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณสุวัฒน์เชี่ยวชาญชัยผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณดรุณแสงฉายรองอธิบดีกรมทางหลวงชนบทและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรเมธพิริยวัฒน์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยบูรพาดำเนินรายการเสวนาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บรรพตวิรุณราชคณบดีวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
ในฐานะท่านเป็นตัวแทน ของกระทรวงคมนาคม ตรงนี้ข่าวต่างๆก็ออกมา ตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะครับบางคนดูหนังสือพิมพ์บางคนดูทีวีบางคนดูเว็บไซต์นะครับ ก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันไปคลาดเคลื่อนกันมาประเด็นวันนี้ท่านเลขานุการมาแล้วเนี่ย ก็ขอเรียนถามว่า กระทรวงคมนาคมมีแผนงาน อะไรบ้างครับที่จะช่วยในการพัฒนาประเทศเราไป มุมกว้างก่อนครับขอเรียนเชิญครับ
ในอันแรกเราก็คงต้องมาดู เราดูโลกกันก่อน ดูถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ อันนี้คือสำคัญมากว่าปัจจุบันนี้การรวมกลุ่มในภูมิภาคนั้นสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็น BIMSTEC ก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็น GMS คือ Greater แม่โขง Sub-Region นะคะ ก็คือคนที่อยู่ประเทศที่อยู่รอบๆแม่โขงเนี่ยเขาก็รวมตัวกัน รวมกันเป็นภูมิภาค หรือภูมิภาคที่พวกเราอยู่ก็คืออย่างอาเซียนอย่างเงี้ยนะคะ นี่การรวมตัวนั้นมันเพื่ออะไร แน่นอนมันเป็นการเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างประเทศ มันเป็นการลดค่าขนส่ง มันเป็นการทำให้เศรษฐกิจนั้นแข็งแกร่ง การคำนึงถึงขีดความสามารถทางการแข่งขันสำคัญมากๆ แล้วโครงสร้างพื้นฐานก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่มาโยงเข้ากับขีดความสามารถทางการแข่งขัน เกาหลีเป็นประเทศที่เมื่อ 40 ปีที่แล้วเขายากจนกว่าเรามาก แต่ขณะนี้เขานำกว่าเราทุกๆทาง ไม่ว่าจะเป็นทางถนนทางรางทางน้ำทางอากาศนะคะ ไต้หวันเองก็เช่นเดียวกัน มาเลเซียซึ่งเป็นประเทศเอเชียด้วยกันเนี่ยนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับเรา เขาก็ชนะเราเกือบแทบจะทุกอย่าง ยกเว้นทางอากาศคือขวามือสุดเท่านั้นเองที่มาเท่าๆกับเรา นั่นหมายความว่าประเทศไทยนี่ย่ำแย่นะคะ ถ้าพูดตรงๆว่าถ้าไม่เราทำการพัฒนาให้ดีเราจะอยู่แบบนี้อีกไม่ได้ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการพัฒนาระบบต่างๆโลจิสติกต่างๆ มันจึงสำคัญรัฐบาลนี้เห็นความสำคัญ เพราะว่ามันสามารถสร้างความมั่งคั่งสู่ชนบทนะคะ ทั่วประเทศของชุมชนทั่วประเทศมันเพิ่ม GDP ให้เรา ทีนี้แนวคิดในการพัฒนารถไฟของรัฐบาลชุดนี้ จึงต้องเห็นว่าเอาละทางรถไฟเป็นทางที่เป็นค่าขนส่งที่ต่ำนะคะ ต่ำแล้วก็เราจะต้องทำยังไงบ้าง เขาก็คิดถึงเรื่องรถไฟความเร็วสูง ซึ่งตอนนี้ก็ฮอตฮิตมาก ใครๆก็คงจะได้ยินเรื่องนี้กันมากและต้องการมากด้วยนะคะ นั่นคือรถไฟความเร็วสูงกับรถไฟทางคู่ที่เดี๋ยวฉันหยิบยกมาว่ามันไม่ต้องมานั่งสับหลีกกันอีก มันเป็นแนวคิดที่รัฐบาลชุดนี้ต้องการให้ทราบว่าทางซ้ายมือเนี่ยนะคะคือสุดๆเลยจริงๆ เราต้องการที่จะให้จากกรุงเทพเนี่ยออกไปถึงโน่นเลยเชียงใหม่นะคะ เหนือ ภาค อีสานก็ไปโน่นเลย ยังหนองคายไปถึงอุบลอะไรก็ว่าไป ทางใต้ก็วิ่งไปถึงปดังเบซา ทางตะวันออกนี่ก็ไปถึงระยองนะคะ แล้วก็ไปถึงตราดในอนาคตกัน ทีนี้ถามว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันจะช่วยอะไรบ้าง ปริมาณการขนส่งสินค้าเนี่ยมันจากปี 55 เนี่ย 11.1 ล้านตัน แน่นอนพอปี 63 ต้องขนได้มากขึ้นนะคะ 40.8 จนปี 65 ขึ้นไปเนี่ยได้ 50 ล้านตันเลยทีเดียว นี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่อยากจะปูให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าการขนส่งสำคัญมากๆ การขนส่งระบบรางสำคัญมากเพราะว่ามันต้นทุนต่ำ
งานนี้ท่านวิทยากรบอกกับเราว่า มีหลายอาชีพที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างยิ่งเมื่อระบบรางเข้ามา ช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา สถาบันของรัฐแห่งแรกในภาคตะวันออก เปิดสอนในระดับปริญญาโท และปริญญาเอกทางด้านบริหารธุรกิจ ได้แก่ สอบถามโทร 038 392 018-19
มีงานวิจัยในต่างประเทศพบว่าผู้คนที่อยู่ในรัศมีเดินทางไม่เกิน 600 กิโลเมตร จะใช้การขนส่งระบบรางมากที่สุด
การเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนสายหลักสายรอง หรือว่าพลังงานไฟฟ้าจะเป็นอย่างไร ทั้งที่ปัจจุบันประเทศไทยเราก็ยังคงนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน เป็นประเด็นที่เราคงจะต้องไปติดตามกันนะคะ
การรวมกลุ่มอาเซียนมีคน 580 ล้าน มันก็มีคำพูดว่าเราจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ถ้าได้เปรียบ ก็อยู่เฉยๆไม่ได้คราวนี้รถไฟมาแล้ว แล้วก็มีคาดหวังว่าอีก 3-4 ปีจาก 11 ล้านตันเป็น 40 กว่าล้านตัน อยู่ๆสินค้าคงมาที่รถไฟเองไม่ได้ ก็จะต้องมีถนนมาเชื่อมมาต่อ และโดยเฉพาะ อีก 47 จังหวัดที่จะมุ่งสู่รถไฟหรือแม้แต่ในจังหวัดนั้น จะเอา คนเอาของไปรถไฟอย่างไรนะครับ คำถามที่จะตอบชัดเจนวันนี้คุณอรุณแสงฉายครับ
เส้นเลือดใหญ่เนี่ยคือกรมทางหลวงนะครับซึ่งเป็นกรม100 กว่าปีนะครับดูแล กรมทางหลวงชนบทนี้ก็ดูแลสายรองลงไปนะฮะเพื่อนำปริมาณจราจรมาฟีดเข้าสายหลักนะครับ เนื่องจาก เส้นเลือดฝอยเนี่ยเคยเห็นคนเป็นอัมพาตไหมฮะ เพราะเส้นเลือดฝอยมันไม่นั่นคนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเพราะว่าเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองเส้นเล็กๆนะฮะ มันตันไขมันไปอุด ก็เลยจำลูกหลานไม่ได้ กินข้าวแล้วบอกยังไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกเส้นเลือดฝอยนะฮะ <laughs> นะครับ ก็ นโยบายของกระทรวงนะฮะ คือ ตอนนี้เนี่ยเงินน้อยนะครับ2 ล้านล้านเนี่ยอย่างที่ท่านเลขาเรียนว่า ต้องเชื่อมกับท่าเรือก่อน นะฮะเชื่อมกับสถานีรถไฟเชื่อมกับสนามบินนะฮะอันนั้นคือหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรถไฟความเร็วสูงมาเนี่ยก็แน่นอนแต่ถนนทำไม่ยากนะครับถนนเนี่ย ถ้าเกิดรู้ว่าสถานีอยู่ตรงไหนเนี่ยนะฮะ ไม่เกิน5 ปีนะขอให้มีเงินอย่างเดียวนะ <laughs> นะครับทำได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ทีนี้วิเคราะห์แล้วเนี่ยกรมทางหลวงชนบทก็ยึดโครงการต่างๆเนี่ยนะฮะโฟกัสที่การค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการเกษตรนะครับก็ยึดถือแนว อย่างนี้ เส้นหนักๆที่เหนือใต้ออกตกเนี่ยนะครับคือเส้นซึ่ง เป็นเส้นเลือดใหญ่เป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับเพราะจะเห็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆอย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับว่าเป็นเส้นสีฟ้าสี เล็กๆนะครับเราก็พยายามโฟกัสที่จะมาฟีดเส้นเลือดใหญ่นะครับอันนี้คือการใช้เงินเม็ดเงินของประเทศให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ไฟฟ้านี่สำคัญมาก เพราะน้ำจะมาก็ต้องมีไฟฟ้า ถนนเยอะก็ต้องมีไฟฟ้าทำให้ถนนสว่าง โอ้โหครับ ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการครับ ตรงนี้ ทาง ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ในทั้ง4สายเส้นทางของเราเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำเรามาดูรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเวลามันวิ่งผ่านเนี่ยมันต้องการกระแสไฟฟ้า ตรงระบบไฟฟ้าที่จะป้อนให้ กับรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องมีต้นทาง ต้นทางมาจากไหนก็มาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเราก็ซื้อจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมา จากการประเมินเนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอาจจะต้องเพิ่ม supply หลายท่านอาจจะสงสัยว่าหนึ่งขบวนเนี่ยใช้ไฟมากไหม จากการศึกษามาหรือจากการที่ไปตรวจสอบข้อมูลมาเนี่ยนะก็ประมาณ 25 เมกะวัตต์ ต่อหนึ่งขบวนนะฮะตลอดเวลาที่มันวิ่งไปเนี่ยมันกิน ไฟ 25 เมกะวัตต์ 25 เมกะวัตต์นี่มันเยอะไหม ผมว่าก็พอประมาณกับบางแสนเนี่ยแหละครับระบบไฟฟ้าพวกนี้มันต้องการความมั่นคงมันจะหยุดชะงักไม่ได้ นั้นทุกอย่างจะต้องถูกออกแบบให้ มีการสำรองมีชุดหนึ่งสำรองอยู่เสมอ งบประมาณที่ใช้ที่เราจะต้องขอจากรัฐบาลนะฮะขอความเห็นชอบจากรัฐบาลก็คือประมาณ 7,000 ล้านบาท ก็ประมาณสัก 1% ของงบประมาณรวมของระบบไฟฟ้าความเร็วสูง ก็น้อยมากนะฮะ
ทั้งนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังได้สนับสนุนให้มีการวิจัยเพื่อทราบถึงความพึงพอใจต่างๆของผู้ใช้ไฟฟ้าเพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจต่างๆรวมถึงครัวเรือนที่จะมีเพิ่มขึ้นในอนาคตของชุมชนเมืองและการเปิดประชาคมอาเซียนอีกด้วยเช่นการสร้างตู้จ่ายไฟฟ้าอัจฉริยะและการทำฟรอนต์ออฟฟิศเข้าไปในห้างสรรพสินค้าเพื่อรับเรื่องร้องเรียนต่างๆ
หลังจากโครงการนำร่องในวันนี้แล้วจะมีการศึกษาการขยายผลต่อไปอย่างไรบ้างอะค่ะ
ครับวิธีคิดง่ายคือถ้าเราคิดว่าในตัวชุมชนเมืองเนี่ย สามารถ ใช้ได้ผล แล้วประชาชนนิยมเนี่ยเราคิดเราควรขยายเครื่องแบบนี้ไป อันแรกขยาย front office ก่อน front office ยังไงก็ตามเนี่ยเราพยายามขยายเข้าไปในห้างทุกแห่งให้ได้มากสุด คือวิธีการคือเข้าไปหากับประชาชนได้มากสุด อันที่สองคือตัว PAGNS เนี่ยถ้าเกิดประชาชนนิยมเพราะเราต้องรู้ก่อนประชาชนนิยมใช้ไหมเพราะบางแห่งเนี่ยประชาชนไม่นิยมใช้ตู้อัตโนมัติ ไม่เหมือนในญี่ปุ่นประชาชนนิยมมากแต่บ้านเราเนี่ยต้องทดลองดู ถ้าใช้ง่ายและสะดวกผมว่าประชาชนชอบเนี่ยเราก็จะขยายผล เข้าไปในทุกห้างอันนี้ก็เป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งในการนำอะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเป็นเชิงรุกเข้าไปสู่ในการ วางระบบการชำระเงินและอนาคตเราก็มุ่งสู่อาเซียนได้โดยตรง
ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อว่าระบบรางจะส่งผลให้อนาคตคนไทยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา สถาบันของรัฐแห่งแรกในภาคตะวันออก เปิดสอนในระดับปริญญาโท และปริญญาเอกทางด้านบริหารธุรกิจ ได้แก่ สอบถามโทร 038 392 018-19
การเกิดขึ้นของระบบรางย่อมส่งผลต่อระบบธุรกิจ การผลิตสินค้าและบริการย่อมจะหมุนเร็วขึ้น
มีการทำนายอนาคตของผู้คนที่อยู่อาศัยและธุรกิจโดยรอบไว้อย่างไร ไปติดตามชมกันครับ
ต้องไปถามท่านผู้ช่วยอาจารย์ดร.สุรเมธ จบปริญญาเอกด้านระบบรางมาจากต่างประเทศ ในต่างประเทศครับอาจารย์เมื่อระบบรางมาแล้วมาแน่นอนเนี่ย ไปเมืองไหนธุรกิจเมืองนั้นก็เปลี่ยนไป ตรงนี้อาจารย์บอกมาตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับและไม่ต้องกลัวว่านักธุรกิจจะตกใจ รายเก่าตกใจรายใหม่ดีใจอะไรอย่างนี้นะครับอาจารย์มันจะเปลี่ยนไปรูปแบบไหนครับอาจารย์
ในการ พัฒนารูปแบบรางที่มันเกิดขึ้นในเมืองแล้วเนี่ย ธุรกิจของเมืองจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าเมืองมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมีการพัฒนาระบบขนส่งรูปแบบรางเกิดขึ้นในเมืองนะฮะคือ1นะครับ เท่าที่ผมประมวลนะครับ มาจาก การพัฒนารูปแบบรางของทุกๆเมืองนะครับ เกือบทุกประเทศ ในโลกเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือรูปแบบของการพัฒนาการใช้พื้นที่นะครับ แล้วก็การใช้ การใช้เมืองเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ระบบรางเนี่ยนะครับมี Impact สูงมากกับเมือง นะครับมี Impact สูงมากกับเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีระบบขนส่งที่มี Impact มากกับเมืองอย่างเงี้ยเข้าไปในเมืองใดก็ตามเนี่ยนะครับ สิ่งที่อยู่โดยรอบเนี่ยจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ อิทธิพลของระบบรางโดยรอบสถานีนะครับ เราจะแบ่งเป็นตามแนวรัศมีนะครับ จะแบ่งไปตามแนวรัศมีจากตัว terminal นะครับ ในรัศมี 500 เมตร นะฮะได้รับผลกระทบอย่างมาก ทั้งบวกและลบนะครับ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ แต่จะเป็นทางบวกมากกว่า ถ้าเราเตรียมพร้อมนะครับรองรับไว้อย่างดีนะครับในรัศมีที่มากกว่านั้นนะครับ 1 กิโลเมตร 5 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร ก็จะมี Impact แตกต่างกันไป แต่การเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ มันก็จะถูกคุมด้วย นโยบาย ของประเทศ พฤติกรรมการเดินทาง อันนี้แน่นอนครับ ต้องมีการปรับแน่นอน แล้วก็ พฤติกรรมการเลือกที่พักอาศัยนะครับ ก็คือ เมื่อเมือง แคบลงด้วยระบบขนส่งนะครับ การเลือกที่พักอาศัยโดยรอบสถานีหรือไกลจากสถานีไป ก็จะมีการปรับรูปแบบนะฮะตรงนี้ ค่อนข้างแน่นอนนะครับ ในเรื่องพฤติกรรมการเดินทางจากคนที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคล คนที่ใช้รถตู้ใช้รถเมล์นะครับโดยเฉพาะยิ่ง ในการเดินทางระหว่างจังหวัดระยะทางไกลๆเนี่ยมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าในรัศมี 300 กิโลเมตรเนี่ย อาจจะยังเลือกใช้ ระบบรางนะครับน้อยกว่ารถยนต์ส่วนบุคคลแต่ถ้า300ถึง600กิโลเมตร นะฮะจะใช้ระบบรางมากกว่าเครื่องบินแต่ถ้าเลย600กิโลเมตรไปแล้วเนี่ย low cost airline กินขาดนะครับเพราะฉะนั้น ในรัศมีไม่เกิน600กิโลเมตรจากตัว hub เนี่ยนะครับจากตัว hub ใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสของระบบรางรถไฟความเร็วสูง
ผมดูตาลูกศิษย์ลูกหาตาท่านผู้มีเกียรติแล้วเกิดประกาย มีช่องทางที่จะพัฒนาธุรกิจไปมากทีเดียวนะครับ คราวนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาในห้องนี้ มีความประสงค์จะสร้างธุรกิจหนักๆที่จะเปิดบริษัทซ่อมถนน ทำถนนตรงนี้พอมีช่องว่างไหมครับท่านรองอธิบดีและพอจะแบ่งงานให้กับนักธุรกิจหน้าใหม่ได้มั้งไหมครับ
คงไม่ค่อยมีนะ เพราะว่า ให้พรรคพวกไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะฮะอันนี้แซวเล่นนะครับเตรียมปากกาเตรียมดินสอเตรียมกระดาษนะฮะ
จด
ไฮไลท์อยู่ตรงสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวท่านเลขาจะบอกช่องทางชี้แนะการทำมาหากินในช่วง รถไฟความเร็วสูงที่จะมา <laughs> นะครับกับพี่ปาไม่ได้นะครับผมก็จะไม่พูดเรื่องถนนเลยนะฮะจะพูดในนามเคยเรียน MBA ที่นี่นะฮะคือสลัดภาพของ engineer ธุรกิจอันแรกนะครับที่ อยากจะบอกนะฮะจดนะฮะอันที่หนึ่งนะฮะ <laughs> ขออนุญาตท่านเลขา คือธุรกิจค้าที่ดิน ข้อที่สองที่ท่าน คณบดี บรรพตว่าเนี่ยนะครับธุรกิจด้านเกี่ยวเนื่องกับถนนนะฮะ ก็ทำได้นะครับ รับเหมาก่อสร้างซ่อมแซมถนนนะฮะ สามารถไปจดทะเบียนกับกรมทางหลวงชนบทได้นะครับเพราะว่าถนนจะเพิ่มมากขึ้น ท้องถิ่นเนี่ยจะเก็บภาษีได้มากขึ้นอบต.เทศบาลต่างๆเนี่ยจะเก็บภาษีได้มากขึ้นเขาก็จะเอามาทำถนนมากขึ้น ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง กับถนนที่เกี่ยวข้องการทำถนนใหม่การซ่อมถนนการวางท่ออันที่3ธุรกิจค้าวัสดุก่อสร้างนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเข้ามาทะลักเข้ามามีการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ที่อาจารย์พูดไปนะครับ ความ ที่พักโฮมสเตย์โรงแรมคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยวบ้านแฝดบ้านคู่ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม เยอะแยะไปหมดเลยนะครับธุรกิจ ที่เกี่ยวเนื่องกับ อุตสาหกรรมนะฮะต่อไปนี้อุตสาหกรรมเนี่ยก็ จะมองว่าจะใช้ประโยชน์จาก รถไฟความเร็วสูงได้อย่างไรนะฮะท่านที่เป็นนักอุตสาหกรรมเนี่ยสินค้าที่มีมูลค่าสูงเนี่ยเมื่อก่อนขนส่งเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเยอะต่อไปเนี่ยระบบ just in time เนี่ยก็สามารถเอาวัตถุดิบเข้ามา บริหาร warehouse บริหารในคลังสินค้าได้ง่ายขึ้นลดต้นทุน การเก็บสินค้าได้ดีขึ้น ธุรกิจเกี่ยวเนื่องการขนส่งเนี่ยรถเช่า ธุรกิจอู่ซ่อมรถที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยนะอู่ซ่อมรถพี่จดจังเลยอ่ะกี่ข้อแล้วพี่อ่ะ นะฮะอู่ซ่อมรถ spare part นะฮะ ปะยางซ่อมยางที่เกี่ยวเนื่อง กับการขนส่งเนี่ยเพราะว่ามีอนาคตมากเลยนะครับธุรกิจ เกี่ยวเนื่องการเกษตรนะฮะพวกสวนทุเรียน พวก โฮมสเตย์ที่อยู่ในสวนชิมละ100 บาท ต่อไปลูกค้าจะมากขึ้นเป็นทวีคูณนะครับ อย่าคิดว่าอย่ามองข้ามสิ่งพวกนี้เพราะว่า ธุรกิจซึ่งอยู่กับ green ซึ่งอยู่กับต้นไม้เนี่ยนะครับก็น่าจะไปได้ดี process เพิ่มมูลค่าสินค้าด้านการเกษตรนะครับใครที่มีความรู้ด้าน food science ด้านแปรรูปอะไรพวกนี้นะฮะ ผมเชื่อว่าพวกโอท็อปต่างๆนี่ผลิตกันเยอะต่อไปเนี่ยเพิ่มคุณภาพเพิ่ม packaging ให้ดีๆก็สามารถมีอนาคตได้นะครับนำเที่ยวโฮมสเตย์ในสวนผลไม้เนี่ยผมคิดว่ามีอนาคตนะครับธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของที่ระลึกต่างๆเนี่ยครับอันนี้เป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากนะครับจับ เพียงตัวใดตัวหนึ่งนะครับไม่ต้องเยอะนะครับก็รวยได้นะครับธุรกิจพวกนี้เนี่ยมันเป็นเฉพาะนะครับ มีอนาคตนะครับ โรงแรมโอเคเจ้าใหญ่ก็คงจะ นั่นอยู่แล้ว เราเจ้าเล็กอาจจะไปทำ10 20 30 ห้องก็มีโอกาสนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีในการจัดเตรียมที่ดินไว้นะครับหาทำเลหาที่ตั้งที่เหมาะสมนะครับท่านที่มีทุนมีรอนนะครับก็เป็นโอกาสดีที่จะเตรียมไว้นะครับเพราะการเตรียมตัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการฝึกค้าขายเพราะคนจะทะลักเข้ามา นั่งรถไฟมานะฮะก็จะทะลักเข้ามาเพราะเราต้องฝึกค้าขาย ฝึกค้าขายก็ต้องมาเรียนที่ไหนนะท่านคณบดี
ที่นี่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราค้าขายไม่เป็นเนี่ยนะฮะ แม้จะความรถไฟความเร็วสูงจะมาเนี่ยก็พลาดโอกาสนะฮะพลาดโอกาสที่ดีนะครับก็อยากฝาก ให้ทุกท่านที่เตรียมตัวรับระบบความเร็วสูงเนี่ยรถไฟความเร็วสูงเนี่ย จริงๆตอนนี้สื่อต่างๆก็ออกมาเป็นละลอกละลอกการวิเคราะห์ต่างๆเพราะฉะนั้นแหล่งข้อมูลพวกนี้ ไปหาเลยฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็ท่านจะได้ธุรกิจที่ตรง กับตัวท่านเองนะฮะเหมาะสมกับตัวท่านนะครับต้องขอให้โชคดีทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติครับ ทั้งทางบ้านด้วยนะครับและในห้องประชุมแห่งนี้นะครับ ขอขอบคุณท่านวิทยากรผู้ทรงเกียรตินะครับท่านฐิติมาฉายแสงเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับขอขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณคุณอรุณแสงฉายรองอธิบดีกรมทางหลวงชนบทนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์นะครับ ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเมธปริยวัฒน์นะครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการสถานที่และสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยบูรพาครับ และขอขอบคุณคุณสุวัฒน์ เชี่ยวชาญชัยผู้ช่วยผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับขอขอบคุณครับ
ระบบรางจะนำความเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ประเทศไทย ตลอดจนการเชื่อมต่อเข้าสู่ภูมิภาคอาเซียน เป็นสิ่งที่เราอยากให้คนไทยจับตามองกันครับ
รักนะอาเซียน เรามุ่งหวังนำเสนอเรื่องราวที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่จะอยู่ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง บนพื้นฐานของความรู้และความเข้าใจ
พบกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ รักนะอาเซียน
รักนะอาเซียน